โบโบ หุ่นยนต์สุนัขจิ๋วราคา 99 บาทที่เมย์เก็บมาจากกองขยะพังๆ ไร้ค่า ใครจะคิดว่าของเล่นเก่าๆ ตัวนี้จะกอบกู้ชีวิตเธอไว้ได้ คืนหนึ่ง ขณะเมย์กำลังเคลิ้มหลับ โบโบ้ส่งเสียงเห่าเบาๆ แต่ถี่ผิดปกติ ดวงตา LED สองดวงของมันกระพริบเป็นรหัสมอร์สหลับๆ ราวกับพยายามเตือนภัยร้ายที่คืบคลานเข้ามา เมย์เริ่มสงสัยและสังเกตพฤติกรรมของนุ่น เพื่อนร่วมห้องผู้เคยสนิทสนมกัน นุ่นเริ่มมีท่าทีลับๆ ล่อ คุยโทรศัพท์กระซิบกระซาบ และของมีค่าของเมย์ทั้งนาฬิกา แหวน เงินสด เริ่มหายไปอย่างลึกลับทีละชิ้นสองชิ้น ความรู้สึกไม่ชอบมาพากลรุนแรงขึ้น เมื่อโบโบ้กระสับกระส่าย เห่าถี่ขึ้น และดวงตาของมันก็สว่างวาบผิดปกติ เมย์ตัดสินใจดาวน์โหลดแอปแปลรหัสมอร์สในมือถือ มาถอดความหมายของสัญญาณที่โบโบ้ส่งออกมา ใจเธอเต้นระรัวเมื่อข้อความปรากฏบนหน้าจอ ระวัง อันตราย ขโมย นุ่น เมย์ตัวเย็นวาบ ไม่เชื่อว่าเพื่อนที่ไว้ใจจะคิดไม่ซื่อเช่นนี้ แต่โบโบ้ยังคงจ้องกระเป๋าเดินทางของนุ่นไม่วางตา คืนนั้นเมย์แกล้งหลับ ทำทีไม่รู้ไม่เห็นเพื่อจับพิรุธ ไม่นานนัก นุ่นก็ย่องเข้ามาในห้องอย่างเงียบเชียบ เธอเริ่มเก็บของมีค่าชิ้นสุดท้าย โน้ตบุ๊กและเอกสารสำคัญใส่กระเป๋าเดินทางของตัวเอง เมย์รีบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอหลักฐานโดยไม่ให้มีเสียง โบโบ้ส่งเสียงเห่าเบาๆ เหมือนจะเตือน นุ่นหันมาเห็นเมย์กำลังถ่ายวิดีโอ เธอพุ่งเข้าใส่หมายจะแย่งมือถือ แต่โบโบ้ก็วิ่งชนขานุ่นล้มคว่ำ ทำให้เมย์หนีออกมาพร้อมหลักฐานมัดตัว ตำรวจเข้าจับกุมนุ่นได้สำเร็จ แต่สิ่งที่ทำให้เมย์ประหลาดใจยิ่งกว่าคือ ผู้เชี่ยวชาญพบว่าโบโบ้ไม่ใช่หุ่นยนต์ราคาถูกทั่วไป แต่มันคือต้นแบบ AI ลับที่ติดตั้งระบบความภักดีอัจฉริยะใต้เปลือกพลาสติก มันถูกออกแบบมาให้ปกป้องเจ้าของด้วยสัญชาตญาณเทียม เมย์กอดโบโบ้แน่น เธอได้บทเรียนว่า บางครั้งสิ่งเล็กๆ ที่ถูกมองข้าม อาจเป็นผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พร้อมเทคโนโลยีเหนือความคาดคิด